โอเคโหกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามา อยู่กันในช่วงขิงจับปลัดบอกอีกแล้วผมวันนี้เราจะมารีวิว skin ม่วงของแม่ชีแอนนะครับผมนั่นก็คือ skin ราชินีออสมา skin ในลูกแก้ว ล่าสุดลูกแก้วที่สามของซีซั่นสิบสองนะครับผม skin นี้ใส่มงกุฎนะครับผมผมสีแดงตัดขาวชุดสีออกเขียวๆสวยงามมากทุกคนเห็นไหม นี่เสกตัวนี้เท่ไหม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรา เล่นกันเลยก่อนทุกคนไปสนุกทุกคน ก็จะผมไม่ได้เล่นแม่แอร์นานมากทุกคนผมบอกเลยนะ แม่แอร์เนี่ย คือผมก็เล่นแค่แตะๆเล่นในปกติไม่ได้บอกว่าไปแตะให้มันจริงจังแล้วผมรู้สึกว่ามันเล่นเริ่มเล่นยากเข้าไปใหญ่แล้วในแรงแล้วผม ก็เลย ขอ ไม่ไต่แล้วแล้วกันเนาะสำหรับการใช้แม่แอนไต่แรงผมเปลี่ยนไปใช้ว่าเลนไต่แรงแทนนะผมเพราะว่า รู้สึกว่ามันโหดกว่าประมาณนั้นนะทุกคนที่ชอบไม้เท้าทุกคน ไม้เท้านี่ก็จะเป็นไม้กางเขนของแอนด้วยนะทุกคน ถือว่าสวยมากทุกคน โอเคโอ้โหขึ้นตรงนี้ สะพาน ตัวอะไร ตัวอะไร เอมม่า เอมม่าสองตัวตอนนี้ทุกคน โอเค ภาพ ปึ้งโอเคเตียวเกตกันทุกคนไม่เป็นไร เตียวเกตเตียวเกต เดี๋ยวเราอ้อมมาตีตรงนี้ ไม่โดน ปัง โอเค ทุกคนมันจะมีคนขึ้นรถไฟ ทันโอเค เราได้เอมม่าคนหนึ่งแล้วกันทุกคน เพราะว่าโล่เขาหายทุกคน เกราะเขาหายแล้วทุกคนเกราะเอ็มเฮ้ยไม่เห็น ได้ ป้า แมว เฮ้ยมันโดดตามแมวนั่นโอ้ย อ้างหนึ่งที เฮ้ยทุกคนเอ็มม่าเขาต้องหลบแมวทุกคนเขาต้องหลบหลบแมวไปแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าดีนะทุกคน <coughs> เอ็มม่าจะได้ไม่ต้องบนไม้นะทุกคนแต่เขาก็จะมาที่อื่น ก็ไม่เป็นไรทุกคน ปังโอเควิ่งเอาทุกคนไม่ไหว เดี๋ยวเราจับโซนเครื่องนี้ก่อนทุกคน เราก็อยากจับห้องวีไม่รู้จับทันหรือเปล่าไงไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าเสี่ยงจับนะครับผม คราวนี้แล้วก็ยังไงผมพากย์สดๆก็ผมเล่นสดๆก็พากย์สดๆทุกคนบอกเลย ก็นะ skin สวยมากทุกคน เป็น skin สวยสุดในโลกแก้วนี้แล้วทุกคนผมว่านะ คือผมว่า skin ทองยังไม่ยังไม่เท่า skin เนี้ย เอาปักแป๊กดีกว่าทุกคน เอาตัวปั่นก่อนทุกคน เอาไม่เขียนหายอีกโอ้ย โอเค เลยทุกคนเลย ปั๊บ เอาตึง อะไรอะไรแจ้งเตือน ป้ามเรียบร้อย เมื่อกี้เหมือนอัปเดตอัปเดตอะไร Windows แจ้งเตือนสักอย่างเท่าไหร่ทุกคน จับนั่งเลยทุกคน เอาเสร็จแล้วโอ้โห ไอ้ม่ามอะ เห็น ผมเห็น ป้างคุณ อ๋อไอ้ม่าบังคับหุ่นใช่ไหม มีคนไปช่วยบักแป๊ก โอเค เป็น mechanic ช่วยบักแป๊ก mechanic ก็เอ็มม่าสิ mechanic อะไรล่ะ ไม่ได้ทุกคน ป้าบโดด โซนขึ้นก่อนทุกคน เสียงเครื่องดังมากทุกคน เราไม่สนตัวเอ็มม่าคุณเราสนเครื่อง เราห่วงเครื่องทุกคน ปักเครื่องเลยทุกคน ใครเข้ามาปั่นโดนแมว ปามเข้าไปก่อน มา ใครกล้ามา เครื่องนั้นมีอะไร มีเอมม่า ปังไม่โดน เป็นลูกก่อนคน ปัง โอเค จับนั่งตรงนี้ก่อนเลยคนโซนเครื่อง โอ้โห ไม่ต้องจุดทุกคนไม่ต้องจุด ไม่ต้องจุดใครให้จุด เฟสสองโอเค หาทุกคน เอาตีไม่โดน ปังไม่โดน จูเหรอ อ่ะจุดแล้วเหรอ โอเค โอเคคนล้ม ปัง ปังร้อย โอเคเราจับเอ็มเราจับบล็อกแบ็กก่อนทุกคน <coughs> น่าจะเสมอได้ทุกคน จับเรียบร้อย บักบินทุกคน แพะ ก็จับเอ็มม่า ปุ๊บ <coughs> ตรงนี้แล้วกันเอาไกลๆเอาไกลๆประตูหน่อย หนึ่งโอเคตรงนี้อ่ะเรียบร้อย โอ้ยเอ็มม่าคนนี้เขาเพิ่งแบบทองทุกคนเขาแบบ ฉลองหนึ่งปีอ่ะเออ ที่มันเปลี่ยนเก้าอี้อะทุกคน เขามาแบบที่เปลี่ยนเก้าอี้จะมีแค่สองชิ้นคือของเอมม่ากับ ของโมโนคุมะนะครับผมของบอลบอล ที่เป็นเครื่องประดับ slot machine ขั้นสูงสุดอะ ระดับ เอส เอส อะ แต่เครื่องประดับระดับ เอส เอส อันแรก มันจะเป็นของระดับ เอส เอส ชิ้นแรกด้วยซ้ำเพราะ skin ยังไม่มีแบบ เอส เอส เลยทุกคน แต่เครื่องประดับมี เอส เอส แล้วทุกคนบอกเลย มีคนช่วยแล้วทุกคน คนคนช่วย ทีนี้ไป ปรับ โดด ป้างเรียบร้อย ไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรอ ออกมาสิ พี่ออกไปเลย เร็ว ออกไปเลย ขอเสมอพอ ออกไปเลยเร็ว ออกไปเลยนั่นแหละ โอเคเสมอทุกคน เอาเก้าอี้เดิมเลยอยากอยากได้เก้าอี้สวยๆเอาเก้าอี้เดิมไป โอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ skin ใหม่ของแม่แอนทุกคนเป็นไงสวยไหมทุกคน สวยมากทุกคนบอกเลย สำหรับ skin นี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบาย